อืม มีถั่วคั่วนำแซ่บแซ่บ
ปลาดุกไม่มีแล้วเหรอ
วันนี้มากินตำส้มตำจ้ะพี่น้องตำโคราชแซ่บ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  พ่อค้ารู้ใจดูสิไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่บอกว่าตำโคราช จัดมา ทุกอย่างพิเศษ แซ่บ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 เลยค่ะ
เนื้อไก่ไม้เท่าไหร่อ่ะ
ห้าบาท
จัดมาจ้ะพ่อค้าตำโคราชตำโคราชเจ้าเก่าเจ้าเก่าแซ่บแซ่บอร่อยอร่อย
คุณนายรถซอยสามมันมีที่จอด
รถเยอะ
ซอยสี่มาจอดหมด
ไหนก็ไปสิ
ออกนี่หมดเลยอ่ะซอยสี่เนี่ยนะไม่ไม่ได้ออกซอยสี่ซอยสี่มาออกซอยสามหมดรถ
ตำโคราชของจริงเส้นมาแล้วจ้าเส้นมาแล้ว โอ้ วันก่อนไม่เจอเส้นวันนี้เส้นแบบแซ่บแซ่บเลยจ้าแซ่บมากโอ้พ่อค้าจัดเต็ม
นะ อ่ะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด มากินตำซั่วจ้าพี่น้องมากินตำซั่วตำซั่วแซ่บแซ่บ อืม ตำซั่วข้าวปุ้น ปูปลาร้าแซ่บแซ่บ อืมคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ อืม แซ่บแซ่บ ทั้งมือทั้งช้อน อืม อืมแซ่บ อืมคำใหญ่ๆพี่น้อง มีถั่วคั่วนำมีถั่วคั่วนำแซ่บแซ่บ อืม อืม